五个字成语 สำนวนห้าอักขระ 五个字成语 สำนวนห้าอักขระ จิ้วผิงจวงซินจิ่ว เหล้าใหม่ในขวดเก่า จิ้วผิงจวงซินจิ่ว เหล้าใหม่ในขวดเก่า 比喻用旧的形式表现新的内容 อุปมาใช้รูปแบบเก่าเพื่อแสดงเนื้อหาใหม่ 比喻用旧的形式表现新的内容 อุปมาใช้รูปแบบเก่าเพื่อแสดงเนื้อหาใหม่ ทุกคนล้วนเป็นเหล้าใหม่ในขวดเก่า โดยใช้ประสบการณ์ของตัวเองและโลกเพื่อหลอมรวมสิ่งใหม่ๆที่เราพบเจอ การพัฒนาทางสังคมจำเป็นต้องมีการเปลี่ยนแปลงที่มั่นคง เมื่อการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วและรุนแรงเกินไป เช่น การหย่าร้าง จะมีความรู้สึกไม่สบายใจ ในทางจิตวิทยาที่เป็นที่ประจักษ์ เนื่องจากความยากลำบากในการปรับตัวแม้กระทั่งความเจ็บปวด ความต้องการคู่ครองใหม่ คือเหล้าใหม่ในขวดเก่า จิ้วผิงจวงซินจิ่ว มนุษย์จะใช้พลังงานจำนวนมากในการรับมือ พยายามที่จะดูดซึมสิ่งใหม่ อารมณ์จะมีความต้องการมากขึ้นในการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญบางอย่างในชีวิต ความสัมพันธ์ที่กลมกลืนเหล่านี้สามารถให้ความแข็งแกร่งและการทำงานบางอย่างแก่มนุษย์เพื่อเอาชนะความว้าเหว่ ความต้องการทางอารมณ์นี้อาจเป็นเพราะคุณต้องการให้ใครสักคนเห็นและคอยปลอบใจกันและกัน อาจต้องการให้ใครสักคนเดินไปกับคุณเพื่อเติมเต็มสิ่งที่ขาดหายไป ถ้าท่านชอบ กรุณากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ